นี่นะคะ เก็บได้แค่นี้นะคะ หอมมากเลยหอม ใบแมงลัก เรียบร้อยนะคะ แกงอ่อม ผักรวมของครูพรนะคะ มัมๆกันนะคะทุกคน เสิร์ฟแล้วนะคะ แกงอ่อมผักรวมนะคะ หอมมากเลยนะคะหอมใบแมงลักแล้วก็ข้าวคั่ว หอมมากนะคะถ้าใครจะอ่อมนะคะต้องแนะนำให้ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยนะคะ ลูกโดดมาเป็นสวนเลยนะคะลูกโดดเยอะมาก <laughs> อร่อยนะคะสูตรนี้ อันนี้ที่จะทำแกงอ่อมวันนี้นะคะเมนูเช้านี้นะคะ ก็จะเป็นหมูนะคะ หมูเครื่องตำก็จะมี พริกนะคะพริกแห้งนะคะพริกแห้ง แล้วก็หอม กระเทียมแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ กะปินะคะกะปินิดนึงเนาะ ส่วน พริกนี้ก็จะเป็นลูกโดดนะคะพริกสดนี่เป็นลูกโดดนะคะ ผักก็ที่เก็บมาก็จะมีตามนี้นะคะก็จะมี ผักกาดกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งแล้วก็ผักกาดเขียวน้อยผักชีลาว ต้นหอมนะคะแล้วก็ ใบแมงลักนะคะแล้วก็ ใบ มะกรูด ใบมะกรูดนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะแกงกันเลยนะคะ หอมกับกระเทียมเตรียมแล้วนะคะ พริกนะคะเดี๋ยวตะไคร้2หัวนะคะ แล้วเราก็จะ โขลกเครื่องแกงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะตามเสร็จแล้วนะคะเครื่องแกง กวางตุ้ง เราจะหั่นทั้งต้นนะคะเพราะต้นมันเล็กนะคะ ต้นเล็กเราจะไม่แกะใบนะคะเพราะล้างสะอาดแล้วเนาะ ต้นหอมก็จะแบ่งหัวไปต่างหากกันนะก็มันจะสุกช้านิดนึงเนาะ ก็จะนำหมูลงก่อนนะคะ หมู ลงก่อน ตามด้วยเครื่องแกงเลยนะคะ หมูไม่ต้องสุกมากนะคะ พอเครื่องแกงหอม แล้วเราก็ปรุงเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำอีก ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลงไป 2 ทัพพีเลยนะคะ 2 ทัพพีเลยนะ เพราะมันต้องนัวๆนะคะ มันต้องนัว ก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง นิดเดียว เราจะได้เข้มข้นนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป 1 ช้อนชานะ มีน้ำล้างครกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลย ใส่ส่วนนี้ก่อนนะ ใส่ลูกโดดลง เคี่ยวหมูเลยนะคะเมื่อกี้ เพราะว่ากลัวหมูไม่สุกนะ ก็ให้ส่วนนี้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ส่วนใบนะ เมื่อกี้ลืมใส่ข้าวคั่วนะคะ เราก็ว่าลืมใส่อะไร ใส่ข้าวคั่วไปด้วยจะได้หอมๆนะคะ ใส่ผักไปเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ หอม หอมมากเลย หอมใบแมงลัก เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงอ่อมผักรวมของครูพรนะคะ มัมๆกันนะคะทุกคน